ซึ่งจะอยู่รวมๆกันตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่หนึ่ง จนถึง รัชกาลที่เก้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีเพลิงไหม้ ทุกคนก็เปลี่ยนถิ่นฐาน ผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็ เด็กๆที่อยู่ณรุ่นนั้นยุคนั้นเนื่องจากว่าบ้านเรือนถูกไฟไหม้ ก็เปลี่ยนแปลงไปจากบ้านที่เป็นไม้ก็เป็นตึกแถว แล้วก็ทำ ธุรกิจในเรื่องเกี่ยวกับเกสต์เฮาส์บ้านพัก เพราะเมื่อปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบ จนถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ รัฐบาลมีการ มีนโยบายมีนโยบายเรื่องของ เศรษฐกิจ ที่ให้ต่างชาติเข้ามา เข้าเข้ามาเข้ามาในประเทศไทยอะแล้วผลักดันให้ ชุมชน และแถวย่านบางลำพูโดยเฉพาะตรอกข้าวสารตรอกเขตวิวาทและรอบๆเนี่ย ทำ ธุรกิจที่เกี่ยวกับชาวต่างชาติซึ่ง ธุรกิจที่ง่ายที่สุดก็คือเกสต์เฮาส์ ใช่ไหมคะเป็นเกสต์เฮาส์เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมตรอกข้าวสารถึงมีเกสต์เฮาส์เยอะมีโรงแรมเยอะ ประกอบกับ รอบๆของชุมชนเนี่ย เริ่มเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เพราะฉะนั้นณตอนนี้ธุรกิจของชุมชน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านเช่า เกสต์เฮาส์ให้ฝรั่งเช่า ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะอยู่บ้าน ใช่ไหมคะก็จะอยู่บ้านแล้วก็ ร้านค้าที่เป็นโชห่วยก็มีไม่กี่ร้านแต่ก็ยังมีร้านค้าร้านอาหารอยู่เพื่อรองรับ กับชาวต่างชาติที่จะมาพักในชุมชนเพราะฉะนั้นวิถีชีวิตของเราก็เปลี่ยนไปจากเดิมสมัยก่อน คือ ทำมาค้าขายโดยใช้ทางเรือ
มาประชุมในวัด
พอยุคสมัยนี้เปลี่ยนไป ก็กลายเป็นรถลาเข้ามา
ไป
ธุรกิจเปลี่ยน
ไลน์ก๊อกเสียก๊อก
ชุมชนเปลี่ยนวิถีชีวิตเปลี่ยนจากเดิม
ก็เราไปดูจุด
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังจะทำให้ชุมชน พัฒนาและก้าวไปสู่อนาคตก็คือ เรื่องของสินค้า โอท็อปที่ตอนนี้ทางเรากำลังจะพัฒนาแล้วทำให้เป็นรูปธรรมและนามธรรม ตอนนี้ชุมชนของเรามีผู้สูงวัยเนี่ยเยอะ และมีผู้ป่วยติดเตียงพอสมควรส่วนเด็กๆรุ่นใหม่เขาก็จะไปทำงานที่เกี่ยวกับเอกชนมากกว่ารับราชการ วิถีเปลี่ยนไปทุกอย่างเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตก็จะต้องให้ทันกับยุคปัจจุบัน ตอนนี้สินค้าเดี๋ยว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 จะ ให้ทางน้องๆนะคะสัมภาษณ์กับทาง ผู้อาวุโสซึ่งเราเชิญท่านท่านมาแล้ว สี่ห้าท่านจะมีเจนสองกับเจนสามนะคะเพราะว่าเจนหนึ่งนี่คง เจนหนึ่งท่านคงไม่ไหวนะคะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปสัมภาษณ์นะคะก็จะแจ้งว่า สินค้าสินค้าที่ตอนนี้ชุมชนกำลังเล็งเห็นและให้ความสำคัญกับทางผู้สูงอายุก็คือกระเป๋ากระจูด
งานเข้าต้องมานั่งรวมกันใครไม่รู้
วัดสังเวชของเราจะมีสินค้าโอท็อป ที่เป็นจุดเด่นก็คือกระเป๋ากระจูดซึ่งตอนนี้นะคะทางเราเนี่ยเพิ่งจะเริ่มดำเนินการได้ประมาณหนึ่งเดือน นะคะ สมัยก่อนสมัยก่อนทางเราเด่นทางด้านดนตรีไทย มีบ้านดุริยประณีตซึ่งเป็น ครอบครัวที่เก่าแก่ นะคะ น้องๆดูก็ได้ค่ะกระเป๋านะตอนนี้จุดเด่นของชุมชนวัดสังเวชทางเราจะใช้กระเป๋านะคะ นะคะเป็นกระเป๋ากระจูด ค่ะกระเป๋ากระจูดแล้วก็จะมีให้ทางผู้สูงอายุท่านติดดอกไม้ออกแบบ ติดดอกไม้ออกแบบเห็นไหมคะเป็นกระเป๋าน่ารักไหมคะ น่ารักนะคะ ใบใบเล็กๆก็จะทำเป็นกุญแจ นะคะทำเป็นกุญแจ ประวัติศาสตร์ของชุมชนวัดสังเวช ชุมชนเราเป็นชุมชนเก่าแก่แล้วก็เป็นชุมชนที่มีแต่ ข้าราชบริพาร
ใบเท่าไหร่ฮะ
นะคะที่รับราชการ
พี่ พี่หน่อย
ค่ะ
ใบเท่าไหร่นะใบเท่าไหร่นะ
ใบใบเท่าไหร่ใช่ไหมคะใบให้น้องๆทายว่าราคา ใบแบบนี้จะราคาสมควรที่เท่าไหร่
ประมูลเลยที่ลองประมูลซิว่าน้องก็จะให้เท่าไหร่
คิดคิดว่าเท่าไหร่คะ
ควรดีกว่าควรจะขายเท่าไหร่ดีกว่าชุมชนนะลองให้น้องๆลองลองบอกสิว่าควรเท่าไหร่
เท่าไหร่นะคะ
พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า
โห
อ่าเอาจดไว้ก่อนหนึ่งห้าร้อยเก้าสิบเก้าเอา
ดูดูราคาคิดว่าเป็นหลักพันใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ราคาเราเป็นแค่หลักร้อย คิดว่าหลักร้อยสมสมราคาไหมคะถ้าเป็นหลักร้อยเนาะสมราคาทางเราเหมือนกับว่าเราเราไม่ ไม่ได้เน้นในเรื่องของราคาเท่าไหร่แต่เราเน้นเรื่องการใช้งานและคุณภาพราคาจับต้องได้ใบเนี้ยราคาเท่าไหร่นะ
ใบนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบเก้าบาท
สวยไหมคะ สวยนะ ราคา ราคาใบใหญ่ก็เต็มที่สองร้อยเก้าสิบ ทำกี่วันใช่ไหมคะก็ใช้เวลาทำประมาณสองวันหนึ่งวันถึงสองวัน ใบเนี้ยสองร้อยห้าสิบเก้าบาทไม่แพงไม่แพงค่ะ เรา ตอนที่พิพิธลำพูทางเราก็นำนำไปวางขายเราได้รับออเดอร์มาเยอะมาก ตอนนี้จากบ้านดนตรีไทยบ้านช่างใหญ่ที่ เขียน ออกเขาเรียกว่าเขียนลายรดน้ำเขียนบัน หน้าบันต่างๆและดนตรีไทยต่างๆตอนนี้เรามีเพิ่มเรื่องของโอท็อปการทำกระเป๋า
เราจะมีเวลาไม่เกินสามนาที <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีไปไหว้พระสามจุด แล้วก็ไม่เกินสิบโมงครึ่งคณะอาจารย์จะต้องพานักเรียนออกไปยังจุดข้างนอกใช่ไหม
ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะ
อ่าคุยผู้สูงอายุก่อนอ่าผู้สูงอายุมาคุย
อ่า เดี๋ยว จะให้ทางน้องๆนะคะ สัมภาษณ์ผู้สูงอายุอันนี้ประวัติคร่าวๆของวัดสังเวชนะคะซึ่งประวัติเนี่ยยาวมากยังไงถ้าน้องๆสนใจอ่ะลองเข้าไปอ่านดูส่วนวัดสังวัดสังเวชสมัยก่อนเขาชื่อวัดอะไรใครทราบบ้าง ไม่ใช่ วัดสังเวชสมัยก่อน อ่าถ้าวัดสังเวชเป็นวัดสามจีนเหนือ ใช่ไหม สมัยก่อนก่อนกรุงศรีอยุธยา สมัยกรุงศรีอยุธยาคือวัดสามจีนเหนือแล้วในเมื่อมีวัดสามจีนเหนือใครทราบบ้างว่าวัดสามจีนใต้คือวัดอะไร อ่าใครใครทราบบ้าง ยกมือเลย วัดสังเวชคือวัดสามจีนเหนือในสมัยก่อน กรุงศรีอยุธยาก่อนกรุงรัตนโกสินทร์คือวัดสามจีนเหนือแล้ววัดสามจีนใต้ล่ะคะ ไม่ใช่ <laughs> อ่าวัดไตรมิตรใช่แล้วอ่ะน้องชื่ออะไรคะ ยกมือยกมือวัดสามจีนใต้คือวัดไตรมิตรวิทยาราม อยู่ที่ไหนวัดไตรมิตร ไม่ใช่ อ่า อยู่ตรงเยาแถวถนนเยาวราชใช่ค่ะใช่ จ้าจ้า คือ วัดวัดสังเวชคือวัดสามจีนเหนือนะคะตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรี พอหลังจากที่เราสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เราก็เปลี่ยนชื่อเป็นครั้งที่สองคือวัดบางลำพูทำไมต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นชื่อวัดบางลำพูตามตำบลบางลำพู นะคะ สุดท้ายพอเมื่อถึงสมัยรัชกาล ที่เท่าไหร่ถึงเปลี่ยนเป็นชื่อวัดสังเวชวิศยาราม รัชกาลที่เท่าไหร่ถึงเปลี่ยนเป็นชื่อวัดสังเวชวิศยาราม อ่า รัชกาลที่สี่ เก่งมากเพราะฉะนั้น วัดสังเวชวิศยารามมีทั้งหมดกี่ชื่อ